สวัสดีทุกท่านผู้กำลังติดตามรับชมการรีวิวอสังหาริมทรัพย์ของผมชวนนท์ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews ของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมย้ายเข้ามารีวิว บ้านเดี่ยวสองชั้นหลังนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ มาที่บริเวณตำบลลาดสวายก็คือลำลูกกาคลองสี่นะครับ ซึ่งเราก็ปีนี้ก็ได้ขายบริเวณนี้ไป ก็หลายหลังแล้วละเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกในหมู่บ้านนี้นะฮะที่ผมได้มาทำการปรับปรุงแล้วก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ รับชมกันในวันนี้ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบทับหนึ่งสามแปด นะครับ อยู่ หมู่บ้านเขาชื่อหมู่บ้าน เอ ซี House สี่ นะครับ ถ้าเกิดใครอยู่บริเวณนี้ก็จะ รู้จักกันดีหมู่บ้านนี้มีหลาย โครงการแล้วนะครับ โครงการนี้เป็น เอ ซี House สี่ ซึ่งแลนด์มาร์คสำคัญก็คืออยู่ตรงข้ามกับ ตลาด เอ ซี เลยนะครับ ก็คือชื่อหมู่บ้านกับชื่อตลาดนี่เป็นชื่อเดียวกันเลย โครงการนี้เป็นโครงการที่สี่นะครับ บ้าน ห้าสิบ ตารางวาหลังนี้นะครับ มีจุดเด่น เยอะเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นก็คือผม ดูสไตล์การตกแต่งแล้วเนี่ยก็เน้นเรื่องความสูงโปร่งเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะการยกพื้น โรงจอดรถขึ้นไปสูงนะครับ เพดานก็สูง แล้วก็ที่สำคัญทรงจั่วเนี่ย มันช่วยจริงๆนะครับ ที่ทำให้บ้านเย็นนะฮะ จะเห็นได้ช่องเนี้ยครับเป็นช่องระบายอากาศ ซึ่งมีหน้าหลังเลย เป็นช่องที่กันนกกัน แมลงเข้าไปได้นะครับ แต่ว่า ลมพัดผ่านได้ทำให้ใต้หลังคาเราเย็น แล้วหลังคาเนี่ยเขาก็กรุ ฉนวนกันความร้อนมาให้เลยนะครับทำให้บ้านเย็น เหนือสิ่งอื่นใดบ้านหลังนี้นะครับ ต่อเติมเยอะมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ทำเลที่ตั้งของ หมู่บ้านนี้ก็จะอยู่ บนเส้นลำลูกกาคลองสี่หรือว่าเส้นสวัยประชาราษฎร์เนี่ยนะครับ ไปใกล้กับถนนลำลูกกาละ อีกนิดเดียวจะออกลำลูกกาละนะครับ ถ้าเกิด Search Google มาก็คือ Search มาที่ เอ ซี House สี่ ก็น่าจะเจอนะครับ แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยเป็นตลาด เอ ซี House เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้วิดีโอเลยนะครับ สามารถคลิกนำทางมาชมได้เลย ประตูเนี่ยนะครับก็จะเป็นประตู รั้วสีขาว แล้วก็เป็นประตูที่ มีประตูเล็กเข้าออกด้วยนะครับนะฮะประตูเล็กมีกุญแจเข้าออกแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าขึ้นมาเนี่ย ก็ยกสูงจากพื้นชั้นล่างเยอะพอสมควรละ นี่นะครับ และตัวบ้านเนี่ย ก็ยกสูงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่ชอบ บ้านยกสูงแบบนี้ก็น่าจะชอบหลังนี้แน่ๆเลยเราให้สี เป็นโซน เอ่อ earth tone นะครับเป็นสีออกครีมน้ำตาลนะครับ แล้วก็กระเบื้องที่ให้ก็ เป็นกระเบื้องที่ไม่ลื่นนะครับสามารถจอดรถได้สองคันทางฝั่งนี้สบายๆเลย แล้วพื้นที่ฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะ จอดรถจักรยานยนต์ได้เลยหลายคัน นะครับจะจอดจักรยานก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้ พื้นที่นี้ที่เห็นเดิมทีเป็นที่โล่งๆนะครับก็คือ มีการต่อเติมเป็นห้องเพื่อใช้งานแล้วด้านบนเป็นเทอร์เรสด้วยนะครับ มีประตูทางเข้าฝั่งนี้ก็คือสอง สองบานเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะครับติดไฟ เพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางคืนด้วยนะครับกระจายก๊อกน้ำไว้ให้ใช้ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบบ้านด้านนอกทางด้านโน้นกันนะครับตรงนี้เป็นทางขึ้นบ้าน นะฮะ เนื้อที่เนี่ยห้าสิบตารางวาเนี่ยใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีมากๆเลยนะครับ คุ้มค่ามากทีเดียวนี่ครับ เดินรอบบ้าน ไปทางด้านข้างได้ แล้วก็มีประตูออก ด้านข้างบ้านอีกทางด้านนี้นะครับ มองเข้าไปก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำ พื้นที่บริเวณช่องตรงนี้เนี่ย เราก็ รู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดก็คือเป็นที่ วางถังน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ สังเกตเห็น หลังคาจะมีรางน้ำลงมาใต้ดินเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นห้องครัวของเราเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านในกัน จะสังเกตเห็นเหลี่ยมเสาอย่างนี้เนี่ยบอกบ่งบอกได้อย่างหนึ่งก็คือเป็นบ้านที่มีเสาก็คือไม่ใช่เป็นผนังรับแรงนะครับเป็นก่ออิฐฉาบปูน นะครับ ดีไซน์ห้องรับแขกส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น มุกออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใน ให้ใช้งานได้กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นมา ทางทางเข้าหลักของตัวบ้านก็คือฝั่งนี้ นะครับ ขึ้นมาทางจุดนี้ก็จะเป็นมีหลังคาคลุมนะครับมีไฟส่องสว่างแล้วก็ก็คือกันสาดนะครับ เข้ามา ห้องรับแขกของเรา มีเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องนะครับเป็นฝ้ายกหลุมนะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ช่องด้านนี้แทนที่จะตัดผนังตรงมานะครับก็รู้จักการใช้มุกนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยแล้วก็เพิ่มพื้นที่ภายในให้ใช้สอยได้กว้างขวางขึ้นนะครับ มีช่องเปิดเป็นช่องหน้าต่างมีมุ้งลวด นะครับหลายบานเลยนะครับ ทำให้ อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็ทำให้บ้านดูกว้างขวางนะครับตรงนี้เป็นบานตายซึ่ง ติดกับโรงจอดรถของเรา ห้องรับแขกนะครับ ส่วนแรกต้องบอกว่าห้องรับแขกส่วนแรกก็จะมาสุดที่ฝั่งด้านนี้ เนี่ยนะครับหันมองออกไป ก็เป็นจุดที่ใช้รับแขก นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับห้องรับแขกของเราเนี่ย แบ่งเป็นสองจุดนะครับเป็นสองส่วนก็คือเดินลงบันไดมาทางฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะพบส่วนพื้นที่รับแขก อีกส่วนหนึ่งทางด้านนี้ ซึ่งใช้ประโยชน์ได้ นะครับแบ่งการใช้งานตาม privacy ก็คือ รับแขกฝั่งนู้นนะครับสมาชิกในบ้านก็จะอยู่ฝั่งนี้หรืออาจจะเป็นพื้นที่ ที่รับประทานอาหารนะครับเดิมทีนะครับหมู่บ้านนี้ก็จะ เห็นเสานี้ไหมครับเสานี้ก็จะมีผนังทึบเลยนะครับแล้วก็มีประตูเล็กออกไป นะครับเราเห็นว่าส่วนด้านนี้มันดู แออัดมากเกินไปเราก็ทำการ ทุบกำแพงนี้ทิ้งซะนะครับ ก็จะเป็นครัวเปิดโล่งแบบนี้นะครับมี ไฟ ห้อยลงมาเอาไว้วางโต๊ะอาหารจุดนี้ได้เลย นะครับมาดูครัวของเรานะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวตรงๆแบบนี้นะครับมี บาน เก็บของสองบานนะครับแล้วก็มี บานถังแก๊สหนึ่งบานทางฝั่งซ้ายนะครับอุปกรณ์เครื่องดูดควันเตาแก๊สเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะก็คุมกันฝุ่นเอาไว้นะครับ ใบรับประกันก็อยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ ซิงค์ล้างจานนะครับ เป็นซิงค์หลุมขนาดใหญ่นะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ เราเจาะช่องหน้าต่างเพื่อที่จะ เดิมทีช่องหน้าต่างจะเป็นบานเล็กที่อยู่เฉียงเฉียงไปฝั่งฝั่งนี้นะฮะเราก็เจาะให้มัน ตรงกลางแล้วก็ ให้แสงมันเข้ามาทำให้น้ำในซิงค์เนี่ยมัน นะครับระเหยนะครับแห้งเร็วขึ้น ฝั่งด้านนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นนอกบ้านแล้ว นะครับเป็นหน้าต่างด้วยแล้วก็เจาะเป็นประตูแล้วก็ ทำเป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมาอีกนะครับเนื่องจากมีการลงเข็ม เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักด้านบนด้วยนะครับเพื่อทำเป็นเทอเรสด้านบนหรือจะเข้าทางฝั่งด้านนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นห้องห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งหรือจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับมีห้องน้ำในตัว นะฮะ เนี่ยมองไปเป็นครัวเมื่อสักครู่นะครับ พื้นที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับเป็นห้องที่ก็ใหญ่พอสมควรแหละนะฮะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ มีเปิด ไฟก็จะเป็นเครื่องดูดอากาศ นะครับ นะครับมองออกไปนะฮะ ก็เป็นหน้าบ้านโรงจอดรถของเรา ยังไม่พอนะครับห้องทางฝั่งด้านนี้ก็จะมี ฝั่งตรงข้ามนะครับมีประตูบานเลื่อนกระจกกั้นอยู่ ก็จะแบ่งเป็นอีกห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์หรือจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศแล้วก็มีทางออกข้างบ้านเมื่อสักครู่ที่เราเดินผ่านไปนั่นเอง มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็จะมี เคาน์เตอร์ นะครับอยู่จุดนี้นะครับ ห้องน้ำทำใหม่ทั้งห้องเลยนะครับสวยมากนะครับ โอเคสำรวจชั้นล่างมาครบแล้วนะครับ จะสังเกตว่าบันไดเนี่ย ก็ใช้ประโยชน์เช่นเคยเป็นพื้นที่เก็บของนะครับมีแต่ประตูเปิดปิดมีไฟส่องสว่างให้เก็บของได้นะครับเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับสวิตช์ไฟก็อยู่จุดนี้เลย พื้นชั้นล่างเนี่ยเป็นแกรนิโต้นะครับส่วนพื้นชั้นบนเนี่ยจะเป็นลามิเนตเดินขึ้นบันไดมานะครับบันไดก็กรุ ลามิเนตเช่นกันนะครับ แล้วส่วนของบันไดเนี่ย ก็เช่นเดียวกับทุกบ้านนะครับก็จะมีช่องแสงช่องแสงหมู่บ้านนี้ก็คือ เลือกใช้เป็นบล็อกแก้ว นำแสงเข้ามา ตรงกลางบ้านคือโถงบันไดจุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นบล็อกแก้ว แล้วก็มีไฟ chandelier นะครับ ตรงกลางขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นโถงบันไดกว้างๆเลยนะฮะ ซึ่งเดิมทีฝั่งด้านนี้ก็เป็นบล็อกแก้วเหมือนกัน ผมคิดว่าเออจุดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเจาะช่องหน้าต่างก็เลยเจาะเพิ่มนะครับเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยบานเลื่อนกระจกนะครับ สามารถที่จะ ใช้พื้นที่นี้เป็นห้องพระก็ได้นะผมว่าเหมาะ นะครับเป็นห้องพระนี่เหมาะเลยนะครับ ห้องทางขวามือนี้ นะครับก็จะเป็นห้อง master master bedroom ห้องนอนใหญ่นะครับมีแอร์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นห้องที่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ อ่ะเห็นผนังฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ทำเป็นมุกออกไปก็เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยมองจากด้านนอกก็จะเป็นมุกสวยๆนะครับ ช่องหน้าต่างช่องเปิดเยอะเลยนะครับมีมุ้งลวด นะฮะทำให้ห้องระบายอากาศถ่ายเทได้ดี ห้องดูใหญ่กว้างขวางนะครับ นี่นะฮะ มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกบัวทางฝั่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองจาก ข้างห้องน้ำนะครับไปจริงๆพื้นที่ข้างห้องน้ำเนี่ย มันจะเป็นสเปซ ที่เหมาะกับการ built-in เป็นอย่างมากเลยนะครับสามารถบิวตู้ไว้นะฮะ สวยเลยนะครับ เนี่ยเข้ามาข้างในเย็นนะครับบ้านนี้โดยเฉพาะหลังคาจั่วสูงๆเนี่ยอากาศร้อน มันลอยขึ้นข้างด้านบนนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ทำให้บ้านเย็นขึ้น ห้องนอนในส่วนของหลังบ้านอีกหนึ่งห้องนะครับมีแอร์ด้วยนะครับ ห้องเมื่อสักครู่ก็มีแอร์นะฮะ อ่าแล้วก็พื้นที่จุดนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นระเบียงนะครับเราก็ ทำการปิดระเบียงเอามาใช้เป็นพื้นที่เก็บของหรือว่าอาจจะบิ้วเป็นตู้ได้ภายในห้องนะฮะ มีหน้าต่างก็คือเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ จะมีติ่งเนี่ยนะครับเราก็ ปิดเป็นพื้นที่ภายในซะนะครับใช้ประโยชน์ได้ ตรงกลางระหว่างสองห้องนี้ จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี้ก็จะ เป็นออกแบบเป็นทางเดินเข้ามาเป็นรูปตัวทีอย่างเงี้ยนะครับทำใหม่ทั้งห้องนะครับ เลี้ยวซ้ายไป ก็จะเป็น โถสุขภัณฑ์เป็นส่วนแห้งนะครับ จะสังเกตว่าส่วนนี้เราจะยกพื้นสูง นะครับ ถ้าเกิดเดินมาทางฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นส่วนห้องอาบน้ำซึ่งเป็นส่วนเปียกซึ่งเราได้ทำให้มันเตี้ยกว่านะครับมี floor drain อยู่ทางฝั่งนี้ แล้วก็ห้องนี้นะครับ เป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้อง นะครับ ซึ่ง จุดนี้ก็จากระเบียงใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ก็ปิดมาเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในเหมือนกันสามารถบิ้วเป็นตู้ได้ นะครับมีบล็อกแก้วนะครับ เดิมทีห้องนี้มีแค่หน้าต่างฝั่งนี้นะครับแล้วก็หน้าแล้วตรงนี้ออกเป็นระเบียง เราก็ทำการ เจาะเป็นประตูออกไปซึ่งตรงนี้เป็นหลังคาห้องด้านล่างที่ต่อเติมเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น terrace นะครับ สามารถออกไปใช้ประโยชน์ terrace ได้ terrace ใหญ่เลยนะครับห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับ terrace นี่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับมีบันไดลงไปนะครับ นี่นะครับ มีไฟนะครับ เปิดไฟใช้ตอนกลางคืนได้เลย กว้างขวางนะครับ สามารถที่จะใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ อ่า สามารถที่จะมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยนะครับ มีไฟ ให้ใช้นอกบ้านด้วยนะครับ โอเค ก็หนึ่ง สอง สาม ข้างบนเนี่ยมีสามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย มีห้องรับแขกสองส่วน แล้วก็ห้องรับแขกข้างล่างเนี่ย ก็จะประกอบด้วยอีกสองห้อง ก็คือเป็นสี่เป็นห้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอีกสองห้องนะครับ ก็คือ ทั้งหมดนะครับ ห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้ นี่นะครับหนึ่ง เนี่ยก็ห้องนะครับ ห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับ ห้องรับแขกสองด้านนะครับ มีโถงบันไดใหญ่ๆให้ใช้เป็นพื้นที่ โซนห้องพระ นะครับ มีเทอร์เรสกว้างๆนะครับ จอดรถได้สองคันสบายๆนะครับ โดยสรุปนะครับ หมู่บ้าน เอ ซี House โครงการสี่ เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะครับ ค่าส่วนกลางเนี่ย ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ เลขที่ แปดสิบทับหนึ่งสามแปด บ้านหลังนี้หันหน้าทิศเหนือด้วย นะครับ เป็นบ้านร่มรื่นนะครับ รีโนเวทปรับปรุงใหม่ ห้าห้องนอน สี่ห้องน้ำนะครับ มี ระเบียงใหญ่ นะครับ บ้านพร้อมขายแล้วนะครับ ก็สนใจนะครับ ก็สามารถโทรที่ติดต่อเบอร์ชวนนท์ได้โดยตรงนะครับ ทั้ง สองช่องทางนะครับ Facebook Page บ้านลุงโชติและ YouTube Channel Chawanon Review เบอร์เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์นำทางนะครับ คลิกปุ๊บ มันนำทางมาที่หน้าบ้านนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถคลิกมาดูได้นะครับ อยู่ บ้านช่วงโควิดก็ ลองดูรีวิว ของผมได้นะฮะ สนใจจริงๆก็เข้ามาดูบ้านได้นะครับ โดยเว้นระยะห่างนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีรีวิวมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อีกครั้งนะครับ รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่เป็นสมาชิกก็กดไลค์กดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางที่กล่าวมานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ